ฟึบ อ้าวโบนัสเกมมาแล้วไง เรียบ แบบนี้เรียบแน่นอนนะครับผมมา bet สิบห้าบาทซะด้วย อ่ะกราบสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับผมมาวันนี้เฮียมาเล่นเกมอยู่ในค่าย Joker Gaming นะครับผมก็
Okay.
อ่าเดี๋ยวมาเลือกเกมก่อนเอ้ากดผิด อ่ะกด Slot Machine แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมขอเลือกเกมโรม่าอ่าวันนี้ ขอเล่นเกมโรม่าให้ดูแล้วกันนะครับผมมาตอนนี้เล่นอยู่ที่ช่วงเวลาบ่ายโมงกับสี่สิบสี่นาทีนะครับผม ก็อ่าเดี๋ยว bet แรกนะครับขอเริ่มต้นที่สี่บาทห้าสิบแล้วกัน อ่ะไปก่อนนะเอาสักสิบทีนะครับผมกดเทอร์โบไว้สักสิบทีก่อน ลองดูว่าช่วงนี้จะแตกหรือเปล่าเนี่ยผมสำหรับเกมโรม่านะ เปียงดอกสองมา มาก่อนนะครับสิบครั้งแรกของเรานะครับผมจะมีกำไรหรือเปล่านะ ยาวๆไปครับ มับอ่าสวยครับ ไปต่อเนื่องไป เล่นสดๆเลยนะตอนนี้เนี่ยครับผม มับสวยจัด มาต่อไหลมาโอ้โหไม่ไหลวะ ไปครับยาวไป อีกห้ารอบโอ้โหมาแล้วห้าแถวครับเอาแล้วไงเอาแล้วไงครับ มับโอ้โห แม่งหน้าโล่มาเกือบเต็มนะแต่ก็ <laughs> ไม่เข้าเลยครับผมไม่เข้าลายเขานะ ไปต่อเนื่องครับสองเหลืออีกสองทีเท่านั้นมับ เฮ้ยขวานต้องลงแล้วแหละอย่างเงี้ย ขวานต้องมาโอ้โหดูขวานดิเต็มไปหมด เย็ดแม่ ปั๊บ เอ้าโอเคสิบครั้งแรก กำไรมาครับกำไรมาสี่บาทห้าสิบครับโอ้โหรวยตายห่าเลยแบบนี้อ่าเพิ่มเบทเป็นสิบบาทนะครับผมต่อไปสิบรอบเหมือนเดิมนะไป มับ มับเออสวยครับ เอาแล้วไงคอมสอง โอ้โหมาด้วยคอมสามนะครับผม ไหลหรือเปล่า ไม่เข้านะ มาครับเหลืออยู่แปดที มับเขาให้โอ้โหสวยจัดเอาแล้วไง ช่วงบ่ายกว่าๆนะครับผมเกือบบ่ายสองนะตอนนี้ที่ผมเล่นอยู่นะ มับ เต็มเต็มครับดอกนี้ห้าสิบเก้าบาท มาครับกำไรมาแล้วว่ะ เอาเรื่องนะ โรมาโอ้โหมาทีละห้าสิบบาทนะครับเข้าอย่างดีนะ เอาไปลุยกันต่อครับ มับเขาให้โอ้โหยังมาต่อเนื่องนะ โอ้โห สำหรับใครที่ติดตามอยู่เนี่ยผมก็สามารถติดตามที่ช่องหลักเฮียได้นะอ่าช่องนั้นก็จะมีกิจกรรมแจกรางวัลเรื่อยๆนะครับผมแต่ว่าช่องนี้ก็เอาไว้เล่นแบบขำๆแล้วกันนะเพื่อนแบบไม่ซีเรียสนะ ก็เอาเล่นทีละทุนร้อยเนี่ยครับผม มับเขาให้โอเคครับดอกที่สองนะครับ จบมากำไรบวกขึ้นมานะเป็นเก้าสิบกว่าบาทเนี่ยผมก็เป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบสองบาทนะครับตอนนี้นะเดี๋ยวเอ่อ เอาสิบบาทห้าสิบอีกสักรอบแล้วกันนะ สิบทีไป มับ มับเออสวยโอ้โหมันมาดีนะ เอาแล้วไงครับไหลต่อด้วยแบบนี้คอมสามแน่นอนคอมสี่แน่นอนฟึบ อ่าโอเคเข้า free game ว่ะ รอบที่สามของเราเข้า free game นี่ครับผมมาจะได้เท่าไหร่กันนะครับผมสี่ free spin นี้ไป มับ โอ้โหขวานขวานมาแบบนี้เสียดายจัด ไปต่อครับ ปุ๊บ จบเรียบร้อยบวกมาสี่สิบเก้าบาทโอเคอยู่นะไปลุยกันต่อครับผมเหลืออยู่เก้าที ฟึบ ฟึบ เริ่มแล้วไงเอาแล้วไงครับดูดแล้วไง ฟึบโอ้โห อ่ายังได้อยู่ โอ้แต่ว่า ขาดทุนไปแล้วนะตอนนี้นะ มาครับปั๊บ โอ้ เรียบร้อย ดอกสุดท้ายเรา สามบาทห้าสิบเนี่ยผมโอ้โห อะไรวะเนี่ยอ่า อ่ะต่อเนื่องแล้วกันนะเบ็ดสิบบาทนะครับผมยังคิดว่าน่าจะออกอยู่นะไป คือได้ก็ลงนะครับเสียก็ลงนะคลิปนี้นะ ขำๆไปครับผมช่วงบ่ายๆปึ๊บ อ่าโอ้โห แม่ขวานมาลงผิดที่นะครับผมไปลุยกันต่อมับ โอเคได้ต่ออยู่ ฟึบ อ่าเกลือ มับ อ่ะสวยครับหกสิบสามบาทตอนนี้ จะ big win ไหมไหลมาฟึบ ขวานไม่ลงนะครับผม ไปครับเหลืออยู่หกทีนะ ฟึบ ค่อนข้างแบบว่าออกดีนะสำหรับโล่นะครับผมนี่ห้าแถวใหม่แล้วฮะ โอ้โหเอาเรื่องอยู่นะ โล่ห้าช่องนี้มาบ่อยมากนะครับผมช่วงนี้นะ มับโอเคจบไปนะครับตอนนี้ก็บวกมาประมาณหนึ่งร้อยกว่าบาทนะครับผมไปต่อครับเบ็ดสิบบาทฟึบ มับ อ่าคนมา อ่าสวยครับไปไหลต่อเลยแปดทีนะ เนี่ยก็ใช้เทคนิคกันแบบว่ากดเทอร์โบแล้วก็เล่นไปทีละสิบรอบเนี่ยครับผมง่ายๆนะ ฟึบ อ่าโอเค ไหลต่อโอเคครับสวยงามแบบนี้ จากกันเออสวยครับเต็มดอก มับโอ้โหโลมาต่อปึ๊บ คอมสี่อีกแล้วครับผมโอ้โห free spin มาดีจัดนะ บวกมาก่อนเก้าสิบเอ็ดบาทนะครับผมแล้วก็ free game สี่รอบนะครับผมมาลุยกันเลยนะครับผมมา มับเขาให้ อือ สวย ขอไหลๆนะใน free game อีกสามรอบ โอ้โห ไหลเข้าดีไม่ใช่ไหลออก มาครับทีเดียวฟับ อ่ะขวานต่อครับ โอ้ยมีโอกาสได้โล่อ่ะเออโล่มาจริงองุ่นองุ่นโอ้โหจบแล้วนะครับผมบวกมาหนึ่งร้อยกับยี่สิบหกบาทนะครับผมอ่า บวกมาก่อนนะโอเค มาเหลืออยู่หกทีนะครับเหลืออยู่หกที ฟึบ อ่ะ ไม่ไหล ไป มับ มับ โอเค อ่ะ ก็ เหมือนเดิมครับโรม่าช่วงนี้ก็ถือว่าเล่นได้อยู่นะเพื่อนนะไม่น่าเกลียดเท่าไหร่เลยครับผมแต่ว่าถ้าเกิดมีทุนน้อยเนี่ยก็แนะนำให้เล่นค่อยๆไปก่อนนะครับผม แบบที่ผมเล่นในคลิปนี้นะก็ bet สี่บาทก่อนนะแล้วค่อยแบบว่า up bet เป็นสิบบาทนะครับผมในแบบดูจังหวะว่าเขาแตกดีหรือเปล่านะ อ่าแบบนี้นะครับพอได้กำไรมาสักหน่อยแล้วผมขอ up bet เป็นสิบห้าบาทแล้วกันอ่ะแล้วก็เดี๋ยวเทอร์โบไปอีกสิบครั้งนะครับผมไปลุย อ่า ขวานลงมาหรือเปล่าฟึบ หืมแม่งเสียดายว่ะวายแบบอยู่ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะแต่ไม่ออกอะไร อ่ะเคหกสิบครับสวยงาม มับ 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 โอเคครับไหล มาแล้วไงเอาเลยโอ้โห ปึ๊บ ปั๊บไม่ลงนะครับผม มาเลยอยู่สามครั้งนะ โอเคแจกันไหลดี โอ้โหโล่ลงมาแบบนี้เนี่ย <laughs> ไม่สวยเท่าไหร่นะครับผม เอาแล้วไงเบ็ดสิบห้าบาทจะรอดหรือเปล่า จะรอดหรือเปล่าโอ้โหเกือบไปแล้ว จบไปแล้วนะครับผมก็ขาดทุนนะเบ็ดสิบห้าบาทขาดทุนเนี่ยผมแต่ว่ายังยังสามารถไปต่อได้อยู่นะผมก็ไปสักสิบรอบแล้วกันไป ขำๆครับผมมาทุนร้อย หาเงินไปกินข้าวเที่ยงนะ มับ มับ โอ้ มาขอสักห้าร้อยพอนะ จะถึงหรือเปล่า เอาแล้วไง เอาแล้วไงครับเออโอเคไหลต่อ แบบนี้อยากได้โล่นะ โอ้ค่อนข้างยากนี่ครับผม โอเค มับ อือจังสันละ มับ เออ โอเคบวกมายี่สิบบาทนะครับผมแล้วก็โอ้โหรอบนี้ขาดทุนเยอะเลยนะ ไปครับเราอย่าไปยอมแพ้มันครับ งัดหน้ามันงัดหม่ำมันเข้าไป โอเค จากกันฟุ๊บ เยลูไม่ลงว่ะ ก็ไปต่อนะครับผม อย่าเพิ่งท้อนะเกมเพิ่งเริ่ม ฟึบ โอ้โห เอาแล้วไง อ่ะโอเคสวยครับมา อ่ะไปเรื่อยๆนะเป็นสิบห้าบาทเนี่ยผมเหลืออยู่หกทีนะ ฟึบ อ้าวโบนัสเกมมาแล้วไงเรียบแบบนี้เรียบแน่นอนนะครับผมมาเบ็ดสิบห้าบาทซะด้วย เอามาฟันกันนะครับผมมา click to start นะครับผมตึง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 ถึงห้าร้อยหรือเปล่านะอันแรกยังไงดี อ่าซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวากลางแล้วกันนะไป เออดาบเดียว อือหือ แหม่หลบเก่งเหลือเกินตัวนี้ อ่าเมื่อกี้แม่งดาบสามเลยว่ะเอาเป็นว่าขอซ้ำที่กลางนะครับผมไปปั๊บ อ่าได้ดาบอยู่ฟันแล้วนี่อื้อหือ โหแต่ว่าขวานี่ค่อนข้างที่จะมานะครับผมเมื่อกี้นี้คือแบบว่าออกดาบคู่ทั้งสองรอบนะดูกันว่ารอบที่สามนะครับจะออกหรือเปล่านะครับผมไปนะครับทางขวาปัก เออดาบคู่จริงๆด้วยฟันโอ้โหสามดาบติด โอ้ นี่สิงโตกลายพันธุ์เรียบร้อยนะครับผมนี่ไม่ใช่สิงโตนะจริงๆเขาคือกบนะครับ <laughs> หน้าตาเดี๋ยวผิด ผิดสปีชีส์ไปหน่อยนะครับผมอ่ะขอซ้ำไปที่ทางขวาอีกสักหนึ่งดอกแล้วกันนะครับผมไป เออดาบเดียวฟันทุกทีเอ้า what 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 the fuck อะไรวะเนี่ย เอ้า กูเอาแล้วไง เอาแล้วไง คือคืออะไร คืออะไร บวกให้กูเลย โอ้โห โอ้ไม่ได้ลุ้นเลยอะ อะไรวะเนี่ย บวกเท่าไหร่กูยังไม่รู้เลยเนี่ย โอ้โห อ่ะไปต่อนะครับผม <laughs> บัตรซบจริงๆอ่ะผมบอกว่าขอห้าร้อยใช่ไหมเหลืออีกนิดหน่อยนะครับผมมาไปสิบรอบอะไรวะเนี่ย โอ้โหลืมกดเทอร์โบด้วยเอาแล้วไงกูลวนไปหมดตอนนี้ เออ มาห้าร้อยเลิก หาเงินแดกข้าวเที่ยง อือหือ มาแล้วไงห้าร้อยละห้าร้อยละห้าร้อยละ กดไม่ทันโอ้ย ไป ปั๊บ อือ โล่โอ้โหไม่ลงนะครับผม เฮ้ยมันขาดต่องอยู่แค่สองบาทอะไม่ได้ดิเราถอนไม่ได้ดิแบบเนี้ยไปอีก โอ้โหกดหยุดไม่ทัน บัตรซบเอ้ย โอ้โหโบนัส ทำกูรวนไปหมดเลย ตอนนี้บับเขาให้เออเก้าสิบห้าบาทยังไงถึงหรือเปล่าโอ้โหไม่ถึงอีก โอ้โหขาดต่องอีกแล้วครับขาดตองขาดตองสิบสองบาทไปต่อบับ อือโอเคเลิก <laughs> โอเคเลิกเลยนะครับผมมาได้ห้าร้อยพอแล้ว พอแล้วผมพอนะครับผมเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับพี่ๆน้องๆนะใครที่ดูอยู่เอาไปเป็นแนวทางได้นะครับผมโอ้โหแต่บอกเลยว่าคลิปนี้นี่ อย่างเซ็งนะครับผมไม่ได้ฟันสิงโตนะแล้วเสือกเด้งด้วยนะเข้ามาแม่งบวกให้ผมเลยนะครับผม <laughs> เอาเอาเป็นว่าวันนี้ก็อ่าได้ค่าค่าอาหารเที่ยงแล้วนะครับผมวันนี้ผมก็ลาไปก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะในเอ่อวันนี้อาจจะลงคลิปอีกแล้วกันด้วยนะฝากติดตามด้วยนะช่องนี้นี่ครับผมอ่าเป็นช่องน้องใหม่นะผมทำขึ้นมาเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นนะครับผมไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับผมอ่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมไปก่อนบ๊ายบายเจอกัน